การที่จะต้องต่อสู้กับเจ้า Alatreon เราจะต้อง
属性武器で攻撃すれば
ตีติดธาตุหรือว่าตีเฟ้นธาตุของมัน
Alatreon の力を抑えられそうです。
เพื่อที่เราจะได้รอดจากท่าไม้ตายของมันหรือที่ชื่อว่า Eschaton Judgment นั่นเอง
無属性武器だと力の抑制はできなさそうだな。
ซึ่งท่านี้จะทำให้เพื่อนๆตายแน่นอน
気をつけてくれ。
และถ้าสมมุติว่าเราใช้ Raw Damage ไปตีล่ะ ใช้เพียงแค่ damage ไม่ตีติดธาตุเราจะฆ่ามันได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับผม Fukdukdik ในเกม Monster Hunter World อีกเช่นเคยครับ โดยในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการสู้กับเจ้า Alatreon นั่นเอง ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า Alatreon เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นรองบอสนั่นแหละครับ เป็นรองเจ้าฟาตาลิสอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันว่ามันสามารถโซโล่ผ่านการใช้แค่ Raw Damage ได้ไหม เรามาดูกันก่อนดีกว่าครับว่าเจ้า Alatreon เนี่ยต้องตีแบบไหน หรือว่ามีการเฟ้นธาตุยังไงได้บ้าง เจ้า Alatreon จะเป็น Elder Dragon ที่มีทั้งหมด 3 ธาตุในตัวเดียวด้วยกันนะครับ
奴を観察すれば
โดยจะมีธาตุไฟ
有効な属性がわかるはず。
มังกรแล้วก็น้ำแข็ง ซึ่งเวลาเราต่อสู้กับมันเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนธาตุไปเรื่อยๆนั่นเอง เวลาต่อสู้เนี่ยเราจึงจะต้องเลือกอาวุธที่เหมาะสมไปนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็น มันจะมีอยู่2 quest จริงๆแล้วเราจะนับเป็น1 quest นะครับ เพียงแต่ว่าชื่อ quest ที่ต่างกันเนี่ย มันจะมาในคนละวันกันเท่านั้นเอง อย่างเช่น วันนี้ชื่อ quest The Evening Star วันพรุ่งนี้ชื่อ quest Dawn of the Death Star ถามว่าทำไมชื่อ quest ต่างกัน ชื่อ quest ต่างกันมีผลอย่างไร ชื่อ quest ต่างกันเนี่ยก็จะมีผลต่อการบอกสถานะตอนเราเข้าไปสู้กับมันครับ ว่ามันจะโผล่เป็นธาตุอะไรเป็นธาตุแรกเนาะ เพื่อนๆจะได้เตรียมอาวุธไปสู้ถูกนั่นเอง อย่างเช่น quest แรก ชื่อ quest ว่า The Evening Star มันจะเริ่มต้นด้วยธาตุไฟ ธาตุมังกร แล้วก็ธาตุน้ำแข็งครับ โดยเมื่อมันเริ่มต้นด้วยธาตุไฟเนี่ย สิ่งที่เราควรเตรียมไปก็จะต้องเป็นอาวุธธาตุน้ำแข็งนั่นเอง เพื่อที่เราจะได้ตีเฟ้นธาตุมันทัน ส่วน quest ต่อมาชื่อ quest ว่า Dawn of the Death Star ซึ่ง quest นี้เนี่ยจะโผล่มาด้วยธาตุน้ำแข็งเป็นธาตุแรกนั่นเองครับ โดยเมื่อโผล่เป็นธาตุน้ำแข็ง เราก็จะต้องพกธาตุไฟไปตี จะได้เฟ้นธาตุทันอีกเช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยมันจะมีปัจจัยอีกหลาย ๆ อย่างครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเฟ้นธาตุทันและรอดจากท่า Eschaton Judgment นะครับ หรือก็คือ ulti ของมันนั่นแหละ ถ้าเรารอดได้ สุดท้ายแล้วมันจะเปลี่ยนธาตุอยู่ดีครับ อย่างเช่น quest แรกก็คือ The Evening Star ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเจอธาตุไฟ เฟ้นธาตุไฟทัน หลังจากที่มันเปลี่ยนเป็นมังกรและใช้ท่าเอสคาตัน เราจะรอดก็จริง แต่ว่าหลังจากนั้นมันจะกลายเป็นน้ำแข็งต่อครับ พอกลายเป็นน้ำแข็ง อาวุธน้ำแข็งที่เพื่อนนำมาตีธาตุไฟตอนแรกเนี่ย ก็จะเฟ้นธาตุต่อไปไม่ได้ผล พอเฟ้นธาตุต่อไปไม่ได้ผล เพื่อนๆทุกคนในตี้เนี่ยก็จะต้องมาตายเพราะเอสคาตันอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันจะมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถตีแล้วมันกลับธาตุมาเป็นธาตุไฟเหมือนเดิม นั่นก็คือเมื่อเฟ้นธาตุเสร็จให้เพื่อนๆหักเขาตอนที่มันกลายเป็นใน phase มังกร เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เน้นตีเขามันเรื่อยๆครับที่ phase มังกร ถ้าเขามันหักมันจะย้อนกลับกลายมาเป็นธาตุไฟเหมือนเดิมนั่นเอง นั่นจะทำให้เพื่อนๆผ่าน quest ง่ายขึ้นแล้วก็รอดตายนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงอาวุธที่เราจะต้องเอาไปตีกันบ้างครับว่าเราจะต้องใช้ธาตุไหนอะไรยังไงเนาะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเราจะต้องตีธาตุมัน ถ้าเราเอาอาวุธตีชนะธาตุมันไปเนี่ยจะมีโอกาสที่ทำให้มันเนี่ยแพ้ธาตุครับถ้ามันล้มธาตุได้ปุ๊บเราจะรอดจากท่าเอสคาตันนั่นเอง ซึ่งทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องดูก่อนว่าจะไปต้องตี quest อะไรถ้าชื่อ quest มันคือ The Evening Star เนี่ยที่เพื่อนๆจะต้องเอาไปก็คือต้องเอาน้ำแข็งไปก่อนนั่นเอง ถ้าเป็น Dawn of the Death Star ก็ต้องเอาไฟไปก่อนนั่นเอง อ่ะแล้วหลายคนสงสัยว่าถ้ามังกรเรามังกรไปตีได้ไหม จากส่วนตัวที่ผมลองมานะครับถ้ามังกรตีไม่ค่อยเข้าครับ ผมลองเอาอาวุธไปตีเนี่ยเป็นของ Alatreon เองซึ่งท่ามังกรของมันค่อนข้างสูงเนาะ ไปตีตอนมันเป็น phase มังกรผลปรากฏว่ายังไงแล้วก็ล้มธาตุไม่ได้อยู่ดี แนะนำให้ดูชื่อ quest แล้วก็เอาอาวุธชนะธาตุไปตีน่าจะดีที่สุดครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยให้เราโละความจำที่ผมอธิบายเมื่อกี้ออกให้หมดเลยครับสำหรับสายขี้เกียจอย่างเราที่จะเอาแค่ raw damage หรือว่ารีด damage pure ๆไปตีอย่างเดียวเนาะ หลังจากนี้เนี่ยให้เพื่อนๆคิดว่าเราจะตายได้เพราะเอสคาตันครับ ไม่ต้องกังวลครับเก็บตายของเราไว้ตายเพราะเอสคาตันอย่างเดียวก็พอแล้วผมก็แนะนำให้เล่นแบบโซโล่เท่านั้นนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าในเมื่อเราจะต้องตายเพราะเอสคาตันแน่ๆ 100% เนี่ยพอเฟ้นธาตุไม่ทันเนาะเราเอาแต่ damage ไปตี ถ้าเราลงตี้4คนนั่นแปลว่าพอมันใช้เอสคาตันปุ๊บ เราก็เหมายกตี้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยต้องอธิบายให้ฟังก่อนในการตีมอนทุกๆตัวในเกม Monster Hunter เนี่ยมันจะต้องใช้ความพยายามแล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นค่อนข้างมากครับถึงแม้จะเล่นมาเยอะแล้วเนี่ยผมเล่นมากว่า700ชั่วโมงแล้วสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้จำท่ามันได้ทุกตัวขนาดนั้นหรอกครับ อาศัยแค่ว่าเราจำได้บางท่าเราสามารถหลบได้แล้วก็เข้าไปตีได้บ้างเท่านั้นเองก็ยังมีพลาดโดนตีได้อยู่ดีครับเพราะฉะนั้น enjoy กับมันครับ นี่ก็คือเซต gem ที่ผมพกไปตีนะครับอย่างที่บอกไปเราจะเน้นที่ damage ของเราเป็นหลักเพราะฉะนั้น skill แรกที่เราจะเอาไปเนี่ยก็จะมี Critical Eye ไว้เพิ่มโอกาสติด cri มี Agitator ไว้เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม cri มี Attack Boost ไว้เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ยังมี Bite Resistance เพื่อป้องกันท่าต่างๆด้วยครับการติดไฟการติดท่ามังกรของ Alatreon นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ย skill ที่สำคัญอีก2 skill จะมี Critical Boost เอาไว้เพิ่ม damage Critical ของเราแล้วก็ Weakness ที่เอาไว้ตีจุดอ่อนของ monster ให้ตีแรงขึ้นนั่นเองครับ คือพกพวกนี้ไปหลักๆเลยครับทำให้เราตีแรงขึ้นได้แน่นอนมันจะทำให้เราจบเกมได้เร็วขึ้นครับ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็น gameplay ในการต่อสู้กับเจ้า Alatreon นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะฝึกจดจำท่าก่อนที่จะลองไปสู้กับมันนั่นเอง หลังจากที่มันเข้าสู่เฟสมังกรมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะได้เวลาที่มันใช้ท่า Escarton Judgment ซึ่งท่านี้เนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนครับ สำหรับใครที่เฟ้นธาตุทัน ให้กินเจอร์กี้แล้วก็กิน Max Potion ให้เรียบร้อยครับ จะได้รอดตาย สำหรับสายขี้เกียจอย่างเราเนี่ยปล่อยตายได้เลยครับ ยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว หลังจากที่เพื่อนๆนอนแมวเพราะเอสคาตันนะครับก็ให้เพื่อนๆขึ้นมาเติมยาเลือด แล้วก็ให้กิน buff ให้เรียบร้อยครับ
属性武器の攻撃で
และหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราลงไปตีเจ้า Alatreon ใหม่
Alatreon の力を抑えられる。
พยายามหลบท่าของมันให้ได้นะครับ แล้วก็ตายเพราะเอสคาตันท่าเดียวก็พอ ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็จะผ่านเจ้า Alatreon ได้นั่นเองครับ
Alatreon の属性が変だ。角の破壊を確認。一時的に火属性の移行ができない模様。
หลังจากที่เราล้มลุกคลุกคลานกับมันมาสักระยะหนึ่งนะครับ ในที่สุดเราก็จะปราบเจ้า Alatreon ลงได้นั่นเอง ซึ่งผมมองว่าในการใช้ Raw Damage เนี่ย จะมีเรื่องยุ่งยากอยู่แค่อย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องจดจำท่าของมัน และพยายามไม่ให้ตายกับท่าอื่นๆของมัน เพื่อเก็บตายของเราไว้สำหรับท่าเอสคาตันเท่านั้น แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นแบบว่าเฟนธาตุเนี่ย มันอาจจะดู play safe กว่า แล้วก็รอดตายกับเอสคาตันได้ก็จริง แต่สุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องจำท่ามันอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสายขี้เกียจเนี่ยไม่อยากมาคอยบิวอาวุธธาตุมาใส่ gem ธาตุเนี่ยรีด damage ไปเลยดีกว่า ตีไปไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องสนใจว่าธาตุจะแตกไหม จะล้มได้ไหม จะตีหักเขาได้ไหม บิว raw damage ไปเลยครับ ผมก็ว่ามันก็ง่ายดี เข้าใจง่ายดีเนาะ ก็แค่ตีไปเรื่อยๆ แล้วก็หลบท่ามันให้ได้เท่านั้นเอง และนี่ก็คือวิธีการจัดการกับเจ้า Alatreon ทั้งแบบเฟ้นธาตุและก็แบบ Raw Damage นะครับ ถึงแม้ในคลิปนี้เนี่ยผมจะตีโดยการใช้ Raw Damage เท่านั้นก็ตาม สำหรับใครเนี่ยที่ถนัดในการเฟ้นธาตุหรือถนัดในการใช้ Raw Damage หรือขี้เกียจแบบผมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ